สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนทุเรียน พร้อมผลผลิตดกๆเลยนะครับ เก็บผลผลิตขายต่อปีนี้ได้เลย แถมราคาไม่แพงด้วยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากนะครับ มีต้นทุเรียนทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น อายุ แปด ปีแล้วนะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นสวยสมบูรณ์งามทุกต้น ปลูกบนเนื้อที่ หก ไร่ หนึ่ง งาน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ราคาขายไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง เป็นสวนสำเร็จ ระบบน้ำ ระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบวงจรแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตร รดต้นทุเรียน ก็ใช้น้ำในคลอง ที่อยู่ทางด้านหลังสวนทุเรียนของเรานะครับ เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ ด้านหลังสวนของเราติดคลองน้ำ ความยาวขนานตามคลองน้ำก็ประมาณ สามสิบห้า เมตร ส่วนทางด้านหน้าติดถนนคอนกรีต สาธารณะ ความยาวขนานตามถนนประมาณ สามสิบห้า เมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนบ้านบึงแกลง หมายเลข สามสี่สี่ ประมาณ ห้า กิโล และก็อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านด้วยนะครับ ไม่เปลี่ยว ไม่แออัด มีเพื่อนบ้าน เหมาะทำบ้านสวน บ้านพักวัยเกษียณเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสวนทุเรียนขนาดไม่ใหญ่นะครับ พร้อมเก็บผลผลิตขายต่อได้ทุกๆปีเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูสวนได้ทุกวันนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by Tp คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ